<laughs> อ่าพอจะออกจากบ้านได้ไหมออกได้บ่นี่ สมส้มเช้ง ออก เอาได้บ่ ส้มเช้ง กินข้าวยังส้มเช้งโห
กินถั่วออกมาแล้วนอนเฝ้าหน้าบ้านทุกวัน
เอออย่าอย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่ง
จ้ะ เขาจะจะจะห่วงห่วงบ้าน
เอาห่วง
คือเฝ้าบ้านเฝ้าหน้าประตูเลย
อื
ถ้าคนอื่นมาใครมาก็ไม่กล้าเข้าจ้ะ
ม
ส้มเช้ง เขาเรียกเขาส้มเช้งส้มเช้งก็จะให้ราคาเท่านั้นเท่านี้
ยัง
มีคนสงสารสงสารเลยจะมา
แต่ หลังจากที่ออกสื่อ
<laughs>
ผมก็ยังงงเหมือนกันไม่เคยเห็น ลุกขึ้น
สิบสามตัวสิบสามตัวพอนี้ คนซื้อไอ้ตัวนี้แม่มันเหยียบขามันพิการคนซื้อก็เลยบอกว่าผมไม่เอาผมไม่เลี้ยงมันก็เล็กกว่าเพื่อนเออมันเล็กมากทีนี้เขาก็เลยไม่เอาก็เลยเลี้ยงไว้พอเอามาบ้านปุ๊บให้นอนข้างนอกมันร้อง มันร้องก็ให้นอนข้างในห้อง พอนอนข้างในห้องมันก็รู้จักภาษาเนาะมันเหมือนรู้น่ะ
ผมพาให้ยังดีผู้ไหน
อยู่อยู่มันเข้าไปมุดอยู่ในกล่อง มันเข้านอนอยู่ในกล่องพอมันโตขึ้นมาหน่อยก็เลยส้มเช้งหนูจะนอนข้างในไม่ได้นะลูกมันสกปรก ก็เลยให้ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกเขาก็ไม่ไปไหนเขาก็อยู่บริเวณบ้านนี่แหละไม่ออกไปเหยียบพื้นที่อะไรข้างนอกเลยนะ เขาก็อยู่อย่างนี้แหละ
ที่เลี้ยง
พอโตมา
เลี้ยงร่วมกับหมา
เลี้ยงเลี้ยงร่วมกันกับหมา หมาเนี่ย ก็หวง พอพอไอ้โจโฉมามันก็นอนกิ้งนอนกอดกับโจโฉ แล้วไอ้ไอ้แบ็กนี่หวง ไอ้ตัวแบ็กนี่ คือหมาสามตัวอีกตัวหนึ่งไอ้สิงโตน่ะไม่เอาเลย ไม่ชอบไอ้ตัวนั้น
จะนอนมันนอนทำไมนอนเฝ้าหน้าห้องทำไมอ่ะบอยพูดให้ฟัง
คือนอนเฝ้าหน้าห้องมัน แบบเจ้าของเจ้าของนอนข้างใน มันจะนอนปิดห้องไม่ให้คนอื่นเข้ามา ไม่ให้คนข้างนอกเข้ามา
เป็นหมูแท้ๆแต่ทำตัวเหมือนหมา
อืมไม่ให้คนเข้าเข้าใกล้น่ะ ไม่ให้คนอื่นเข้ามาเปิดประตูหรืออะไรยังไง
พอพอเจ้าของเข้าไปในห้องปุ๊บมันปิดเลย
แบบนี้ แมนเขาเฝ้า เวลาเวเวลาจะเปิดประตูบางทีพ่อก็ไปทำแรงๆแม่ก็เลยพ่ออย่าไปทำมันแรงแม่ก็เลยออกมามาเตาะขาหน้าเขาส้มเช้งแม่จะออกไปอย่างนี้เขาก็หลบ ก็หลบออกให้ให้เราออกมา ตอนตอนกลางวันเนี่ยเห็นไหมตอนกลางวันถ้าเจ้าของมาอยู่เขาเขาไม่ไปนอนที่อื่นนะ เขาจะนอนอยู่ตรงนั้นตรงประตู
เฝ้าหน้าห้องเลย
ใช่เฝ้าเหมือนที่มาเห็นนั่นแหละ
เล่นด้วยกุมภามีนาเมษาพฤษภาใช่ใช่ใช่ ไม่กัดไม่อะไร อืมนั่นแหละ โดนแม่เหยียบนะเหยียบที่ขาก็พลิกไปเลย ตอนเล็กๆแม่
อืม
เด้มันเหยียบได้น้อย
เหยียบ นี่คนเขาก็
เด้หูจักเจ้าของเด้ หูจักเจ้าของ
โอ้
กินหัวอาหารเวลามันถ่ายมูลมันจะเป็นก้อนไงถ้ามันกินพวกผักพวกอะไรมันมันจะเลนมันจะเหม็น
ครับ โอ้มันจะ
นี่กินหัวอาหารแล้วถ่ายปุ๊บจะ
มันจะเละ
รักเขาเหมือนลูกเนาะมันผูกพันตั้งแต่เล็กเนาะ
อืม
เขายังรู้เลย